สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวสุดท้ายนะครับ ในซีรีส์ Small Second นะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เพื่อนๆถามถึงแล้วก็รอคอยกันมากๆนะครับ เรือนนี้จะมาในรูปแบบสายหนังแล้วนะครับ หลังจากตัวหน้าปัดสีน้ำเงิน หน้าปัดแซลมอนนะครับ ที่เป็นสีแซลมอนนะนะที่ออกแนวแบบเขียวๆนิดนึง มาในรูปสายสเตนเลสนะครับ พอมาเป็นเรือนนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบของสายหนังสีดำนะครับ แต่ก็ยังคงไว้เป็นรูปแบบ Integrate Bracelet เหมือนเดิมเนาะ ก็คือยังไงก็คือเป็นรูปแบบสายฝังนั่นเอง สังเกตได้ยังไงว่าเป็นสายฝังผมเล่าอีกทีหนึ่งก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกนะ สายฝังเนี่ยก็พูดง่ายคือสายเนี่ยมันจะมาเป็นแบบชิ้นเดียวกับตัวเรือนเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตในรุ่นแบบที่เขาเรียกว่าเป็นสายฝังเป็น integrate กันอย่างเงี้ยนะครับ ก็สายเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็มันจะล็อกมากับหูตัวเรือนเลยนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าสายฝังกัน ซึ่งเรือนนี้ก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ถ้าเกิดเรามองในท้องตลาดเนาะในรูปแบบทรงแบบถังเบียร์ก็หนีไม่พ้นจำพวกนาฬิกาแบรนด์สวิสที่เป็นรุ่นนิยมสุดๆก็คือ พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เรือนเนี้ยก็จะเอามาแข่งกันนั่นแหละนะครับ แต่เรือนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายความน่าใส่มากกว่าเดิมเนาะมากกว่ารุ่นแบบ พี อาร์ เอ็กซ์ อีกถ้ามาในรูปแบบสายหนังของรุ่นนี้นะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ความกลางของตัวเรือน เนี่ยนะครับคือความกลางของตัวเรือนถ้าเกิดเราสังเกตจาก พี อาร์ เอ็กซ์ เนาะถ้าเกิดเราดูคลิปบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าผมชอบเชียร์ในรูปแบบสายสเตนเลสมากกว่า แต่พอมันเป็น Tsuyosa เรือนเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราสังเกตในตำแหน่งนี้นะครับมันจะมีข้อหนึ่งข้อที่เป็นสแตนเลสอยู่ชิ้นหนึ่งมันทำให้ตัวข้อต่อระหว่างตัวสายกับตัวเรือนเนี่ยมันถูก หุบเข้าไป นั่นก็คือว่า มันไม่กลางนั่นเองนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองแวบเดียวผมรู้ได้เลยว่าเรือนเนี้ยต้องขายดีในบ้านเราแน่นอนนะครับแล้วก็การทำสายมาแบบนี้เนี่ยตอนแรกผมแอบกังวลว่ามันจะทนหรือเปล่าเพราะว่าตัวหูยึดตัวสายหนังเนี่ยนะครับกับตัว ตัวสเตนเลสตัวเนี้ยนะครับมันจะดูแบบเอ้ยนาฬิกาจำพวกนี้มันจะไม่ค่อยทนหรือเปล่าเพราะว่ามันมีตัวยึดแค่สอง สองฝั่งแล้วก็แต่ละฝั่งก็มีบางๆแต่ผมว่าพอมาดูเนี่ยเพื่อนลองสังเกตดู เฮ้ยมันมีความแข็งแรงนะถ้าเกิดเรามองดูเห็นไหมมันมีความแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบเออทำมาแบบบางๆนะแต่ก็นั่นแหละนะครับพูดถึงสายหนังเราก็ต้องพวกระวังพวกเหงื่อพวกน้ำ อะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าใครที่ชอบใส่พวกสายหนังอันเนี้ยแต่ผมว่าอันเนี้ยแข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะว่ามันทำออกมาจากโรงงานเลยนะครับมันไม่ได้เอามาตัดเองอะไรเองมันมาเย็บมามันเป็นรูปแบบนี้เลยผมรู้สึกว่าทำทำให้เรือนเนี้ยน่าใส่แล้วก็ดูแบบมีอะไรพิเศษมากๆนะครับ ก็อันนี้เล่าก่อนเราไปดูในทวนกับสเปคกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับตัวเรือนเคสไซส์สี่สิบความบางอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เนาะหรือประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นั่นแหละถือว่าบางใช้ได้นะในกลไกอัตโนมัติที่สนองพลังงานอยู่ที่หกสิบชั่วโมงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหูสายเนี่ยอยู่ประมาณสิบสามมิลถ้านับตั้งแต่ตัวโคนลงมานะครับก็ผมจะใส่ดอกจันไว้เพื่อให้รู้ว่าเออสายเนี่ยมันเป็นแบบ Integrate Bracelet แล้วก็ lug to lug อยู่ประมาณสี่สิบห้ามิลซึ่งกระชับมาก น้ำหนักของเรือนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กรัมในรูปแบบสายหนังนะ สายหนังก็แน่นอนแหละนะครับทำมาเป็นแบบบานพับเนาะแบบผีเสื้อเป็นสแตนเลสแต่ถ้าเกิดเราเทียบกับในเรือน stainless steel เนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควร แล้วก็เดือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง caliber แปดสามสองสอง ซึ่งเป็นเครื่องที่ขัดแต่งดีกลไกการทำงานค่อนข้างแม่นยำกว่าตัว แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย ทั่วไปนะครับ ก็เรือนนี้จะสำรองพลังงานอยู่ที่ หกสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ว่าง่ายคือถ้าเกิดจากการที่ผมสัมผัสเนาะจากการรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยถ้าเราไปชนกับ พี ไอ เอ็กซ์ ในราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย อ่ะถ้าใครที่ชอบในแบรนด์ญี่ปุ่นนะผมว่าเรือนเนี้ยมีภาษีดีกว่าก็คือว่าเนื้องานการผลิตเนาะ หรือว่าการขัดแต่ง detail ต่างๆของตัวเรือนต่างๆรวมถึงตัวเครื่องเนี่ยผมยกให้ Citizen Tsuyosa ในรูปแบบ Small Second เนี่ยเหนือกว่า นะครับใครไม่เชื่อลองมาเทียบกันที่ร้านได้เลยนะครับว่าเฮ้ยความแตกต่างเนี่ยมันมีมันมีนัยยะเหมือนกัน แต่พอมันดูในราคาเนี่ยเรือนเนี้ยนะครับถ้าเป็นสายหนังเนี่ยจะมาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ซึ่งก็ถูกกว่าตัวสแตนเลสเนาะไปนิดหน่อยก็คือถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับก็ต่างกันไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาในการหน้าปัดแบบโทนแบบมืดๆสายหนังเนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ผสมผสานกันระหว่างในรูปแบบสายฝังหรือรูปแบบแนวแบบทรง percussion ทรงถังเบียร์ได้เป็นอย่างดีนะ อันนี้บอกเลยว่าเรือนนี้ดีนะครับอ่ะ พูดภาพรวมไปละเราไปดูในหน้าปัดของเรือนนี้กัน หน้าปัดของเรือนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับความที่มันเป็น ทำหน้าปัดแบบคล้ายๆกิโยเช่นะจะต้องบอกว่ามันคล้ายๆนะแต่มันไม่เหมือนนะ มันมีความละเอียดนะครับบวกกับตัวตัว small second ที่เป็นรูปแบบเข็มวินาทีในตำแหน่งหกนาฬิกาเนี่ยผมว่ามันเข้ากันมากแล้วก็การทำแบบ no date นะหรือว่าเราเรียกว่า by date ก็ได้เนี่ย มันไม่มีมาให้กวนใจมันทำให้การตั้งเวลาต่างๆการมองเวลาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ timeless เป็นแบบคือดีมากมันร่วมสมัยแล้วก็มันดูแบบนาฬิกาแบบไม่ตกรุ่นอะนะครับไม่ว่าเพื่อจะใส่ช่วงไหนเก็บไว้ให้ใครใส่ต่อไปหรือว่าอยากจะซื้อแบบใส่ยาวๆผมว่าเรือนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมว่าเฮ้ย มันมันครอบคลุมหมดเลยนะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งเม็ดการขัดแต่งโดยเฉพาะในตำแหน่งลิงก์สุดท้ายเนี่ยที่ติดกับตัวสายหนังเนี่ยผมชอบมากเลยมันไม่เหมือนแบบแบรนด์แบบ พูดง่ายคือ พี ไอ เอ็กซ์ แหละมันไม่เหมือน พี ไอ เอ็กซ์ นะนะคือในตำแหน่งที่ตรงเนี้ย มันมันให้มาด้วยถ้าเกิดถ้าเกิดเราดูในรูปแบบรุ่น พี ไอ เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยเวลาเราดึงสายออกหรือว่าเป็นพวกสายหนังสายยางอ่ะมันจะรวมในข้อตัวนี้ไปด้วยนะครับซึ่งมันทำให้ตัวสายเนี่ยมันกลางกว่าปกติ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบที่ผมเอามาใส่ในรูปแบบในส่วนของตัวข้อเนาะของผมเนี่ยจะเหลือรูอยู่สองรูเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าใครที่แขนเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้แน่นอนหรือถ้าใครแขนเล็กกว่านี้มากๆก็สามารถแจ้งทางร้านให้เจาะรูได้นะครับ อ่ากล่องของผมเนี่ยเหลือสองรูนะครับเวลาใส่ก็โอ้โหแบบบนข้อมือนี่คือบอกได้เลยว่าดีมากใครที่ข้อมือแบบประมาณหกนิ้วหกนิ้วครึ่งหรืออาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงเนี่ยผมว่าเพื่อนๆใส่เรือนนี้ได้ดีนะเพราะว่า lug to lug ของเขาเนี่ยค่อนข้างกระชับอย่างที่แจ้งไปเนาะสี่สิบห้ามิลเองนะครับเวลานาฬิกาเรือนนี้อยู่บนข้อมือโอ้โหผมว่ามันสวยมากแล้วก็ได้หน้าปัดออกแนวแบบ เทาๆอ่ะ anthracite นิดนึงเนาะผสมผสานกับตัว small second ที่เป็นเข็มวินาทีในตำแหน่งของนาฬิกาเนี่ยออกแนวเงินเงินโอ้โห เรือนนี้คือแบบสวยจัดแล้วก็ damage แรงจัดๆเลยแหละนะครับ ที่มืดไม่ต้องกังวลเลย Tsuyosa นี่คือผมยอมรับเลยว่ามันมันค่อนข้างชัดเจน สามารถสู้แบบ แนวสปอร์ตได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับสปอร์ตแหละนะครับ ตัวเครื่องกลไกผมว่าการมารอบนี้ในรูปแบบ small second น่ะดีนะ การสำรองพลังงานที่สูงสุดที่ หกสิบ ชั่วโมงแล้วอย่างเงี้ยนะครับ การให้กลไกที่ผมว่ามันออกแบบใหม่มาเนี่ยในชุดโรเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นการเจาะมาแล้วก็การทำตัวตาโลโก้แบรนด์รวมถึงตัวชุดต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นปกติ แถมราคาเนี่ยมันกระโดด up จากตัว Tsuyosa ตัวปกติเนี่ยมาเพียง อ่า สามสี่พันนำเลยทำให้เรือนนี้ผมว่าน่าสนใจนะ มันเป็นประมาณว่าเกรดพรีเมียมของตัว Tsuyosa ตัวปกตินั่นเองนะครับ ใครที่รู้สึกว่าแบบเอ้ย Tsuyosa ตัว Cyclops หรือว่าตัวเลนส์ขยายเนี่ยมันกวนตากวนใจจริงๆนะเอาออกได้ไหมเนี่ยนะครับเรือนนี้ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ผมว่าสบายๆแล้วก็ได้ประมาณแนวแบบเดียวๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของสายหนังนะครับรุ่นนี้จะมีสายหนังมาเพียงแค่รุ่นเดียวนะครับก็คล้ายว่าเป็น limited เลยก็ว่าได้นะครับทำออกมาเพียงแค่สีเดียวรุ่นเดียว ผมไม่มั่นใจว่าในอนาคตจะมาในรูปแบบสีอื่นๆไหมนะแต่ถ้าเกิดเดาทางผมเนี่ยผมคิดว่า Tsuyosa ในรูปแบบสายหนังน่าจะมีมาอีกนะครับอาจจะเป็นสีน้ำเงินน่ะอาจจะมาเป็นแบบ limited อันนี้เราเราต้องรอดูกันเนาะเพราะว่าพวกนี้มันพูดยากเพราะในรูปแบบ Tsuyosa ตัวปกติเนี่ยโหก็มาแบบอยากแบบโคตรหลากหลายสีเลยเนาะตอนนี้ไม่รู้จะทำแบบครบทุกสีแล้วยังเนาะมาเยอะจัดจริงๆเนาะก็ให้เราเลือกเล่นได้เลือกใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนาะอีกหนึ่งรุ่นนะที่อยากให้เรามองกันดูเนาะ ยอมรับเนาะว่าค่อนข้างดีแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Citizen Tsuyosa Small Second ในรูปแบบหน้าปัดสี grey เนาะหรือว่าสี Anthracite ประมาณนั้นนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าปัดดำก็ได้นะครับเรียกแต่เราเรียกนะครับมาพร้อมกับสายหนังสีดำคลิปดำเนาะสวยมากนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสีนี้เนาะในรูปแบบสายหนังนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม วันนี้ฝากไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ